สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ออกที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรครับ ผมก็มีมาแบ่งปันพอสมควรนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ ย้ำนะครับ รุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีสตอรี่นะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อคูณเมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับ ก็คือ1เหรียญมี2พุทธคุณนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีสตอรี่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ ออกที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมปี 2556 นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ อนาคตดีนะครับ นี่ครับ ตอกโค้ด run number ชัดเจนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้หลวงพ่อทองได้หลวงพ่อคูณนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีเรื่องราวและสตอรี่ที่ดีนะครับ อนาคต เป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อทองแน่นอนครับ เป็นเจริญพรรุ่นแรกด้วย เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันครับ นี่ครับ จมูกใบหน้าหลวงพ่อนี่ชัดเจนเลยนะครับ แววตา นี่ครับ ตัวหนังสือครบนะครับ คมครับ ขอบข้างชัดเจนครับ เมตตามหานิยมครับ สวยงามครับ พี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเนื้อทองฝาบาทจะต่อโค้ดที่หูห่วงไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับโค้ด หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ run number ชัดเจนครับ ส่วนมากของผมเป็นเหรียญเลข3หลักหมดนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราไปดูอีกเหรียญนะครับ ผมมีมา2เนื้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น มันปูนะครับ สภาพนี่สวยๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่ละเนื้อจะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องแยกนะครับ แต่ละเนื้อจะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างมีหลายโค้ดนะครับ นี่ครับมันปูสวยๆเลยครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อนาคตนี้เป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อทองด้วยนะครับยุคต้นๆอย่างนี้น่าเก็บครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเนื้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นผิวไฟนะครับ นี่ครับ ผิวไฟนี่แป๊ดๆเลยนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่มีเก็บติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีมาแบ่งปัน อยู่ ประมาณนึงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ราคาเหรียญของหลวงพ่อทองนี่กำลังขยับนะครับ โดยเฉพาะยุคต้นๆนะครับค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ นี่ครับ เหรียญเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ นี่ครับ มันปู นี่ทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาทค่อนข้างจะหายากนะครับนี่ครับ สวยๆครับ เลข3หลักนะครับ ทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ อาจจะมีกระดำกระด่างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า อยู่ที่บล็อกนะครับ แล้วก็การเก็บรักษานะครับ แล้วเหรียญค่อนข้างมีอายุนะครับ สภาพสวยๆนี่แบบ ต้องว่ากันอีกราคาหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ สวยงามครับ น่าเก็บครับ ผมก็มีมาแบ่งปันพอสมควรนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าผมจะมีเหรียญอะไรรุ่นอะไรมารีวิวแบ่งปัน ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ